Hi guys สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้จะพามากิน จะพามากินอิตาเลียนค่ะนะฮะอิตาเลียนวันนี้ก็จะมี melon ค่ะอันนี้นะคะ melon ที่บ้านเราเนี่ยนะฮะก็มี melon เยอะถูกไหมฮะมันไม่ค่อยหวาน melon บ้านเราไม่ค่อยหวาน เนี่ยนะคะ เนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆละ อร่อยฮะอืมกินให้ดูว่าอร่อย <laughs> melon ที่นี่หวานค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล แต่อิตาเลียนนะคะเขากิน melon เนี่ยเขากินกับ Italian prosciutto ค่ะนะคะเป็นเนื้อแปรรูป อันนี้เขาบอกว่า nitrate free นะคะพี่จุ๋มไม่ค่อยกล้ากินอ่ะ เพราะมันไม่ใช่อาหารต้นทางมันเป็นอาหารแปรรูปนะคะแต่อันเนี้ยเขาบอกว่า made in Italy นะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่า ให้ใส่ไว้ในตู้เย็นตลอดเวลานะคะ เพราะมันไม่มีสารกันบูดนะคะแล้วก็เก็บได้แค่ถึงวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภานะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เขาบอกว่าแพ็คที่เยอรมันนะคะเขาบอกเปิดแล้วเนี่ยกินภายใน สาม วันจบนะคะก็มีแค่ pork มีซอสมี vegetable oil นะคะมีมีหมู มีเกลือ มีน้ำมันพืช เป็นพวก rapeseed oil กับ sunflower เท่านั้นเองนะคะ พี่จุ๋มจะกินละ อยากกิน พี่จุ๋มปกติไม่กินเนื้อหมู แต่วันนี้กินสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้กินหมูนานแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะ พยายาม พยายามอย่ากินแบบติดต่อติดต่อกันนะฮะ พี่จุ๋มจะกินแบบ วันนี้กินไก่ พรุ่งนี้กินปลา พรุ่งนี้กินไข่ อย่างเงี้ย ไม่ ไม่กินแบบต่อเนื่องยาวนานนะคะ ไม่กินแบบต่อเนื่องยาวนาน เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ prosciutto มันจะเป็นเนื้อแบบ บางๆ บางๆ เหมือนกระดาษเลยอะค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ นะคะ อันนี้พี่จุ๋มกินเองนะคะ <laughs> อืม อร่อยค่ะ มันเค็มๆ นะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มก็จะลอกใส่ เหตุผลที่มันอร่อยกับเมลอนเนี่ยนะ มันแปลกตรงที่ว่า เนื้อหมูเนี่ย มันมันเค็มๆนะฮะ แค่เค็มหน่อยๆเองไม่ได้เค็มมากมาย เขาเขาหมักเนื้อ เขาเอาเนื้อไปไปคล้ายๆไป สโมกกันนะฮะ ไป ไปคล้ายๆให้โดนลมควันลมนะฮะ แล้วให้มันก็แห้ง เนื้อมันแห้งแล้วเขาก็ เก็บไว้ เป็นเวลาหลายๆเดือน ให้มันรสให้ให้ให้เนื้อมันออกรสชาติที่ ที่บรรพบุรุษเขาทำกันมานะคะ เนี่ย พี่หวังว่าพี่เปิดเสียงนะ คิดว่านะคะ ไม่แน่ใจคงเปิดอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวไปต่อ ดันไปกดแล้วมันปิดนะคะนะคะอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม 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 อร่อยค่ะ คือเมลอนมันจะ มันจะทำให้เนื้อเค็มน้อยลง นะคะ เนื้อมันจะทำให้เมลอนมีรสชาติ อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ มันช่วย ให้ ซึ่งกันและกันนะนะคะ อันนี้พี่จุ๋มเคยไปเที่ยวอิตาลีไปไปที่เอ่อ เลกกาด้าค่ะ เป็นมีภูเขานะคะมี มีทะเลสาบ น่าท่องเที่ยวค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะเวลเนื้อมันผสมกับเมลอน อืม คือเนื้อมันจะมีรสหวานของเมลอนหน่อยๆ ทำให้เนื้อรู้สึก สดชื่น กินแล้วเป็นสดชื่น คนที่อิตาลีน่ะเขาจะกินอันนี้เป็น เป็นอาหารแบบ เป็นพวกออเดิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย เป็นอาหารกินเล่นก่อนอาหารมื้อหนักอะนะฮะ ก่อนสปาเกตตี้ ออเดิร์ฟก็คืออาหารเรียกอะ เรียกน้ำย่อย นะคะ พี่จำไปที่ เลกกาด้า ตอนลูกสาวยังเล็กๆอยู่ อือหือ ไปกินบุฟเฟ่ที่นั่นนะ สามีเขาก็กิน กินเอ่อ กินของเขาเรียกอะไร starter main course dessert อะไรนะ เขากินกันอิ่มแล้วพี่ยัง ยังยังกินไอ้ ผักดองเขายังไม่จบเลย <laughs> ผักดองของเขาอร่อยมากค่ะ แล้วสีสันสวยงาม เขาไม่ได้ดองแบบของเรานะฮะ เขาเอาไป เอาไป blanch คือไปไปถูกน้ำร้อนนิดนึง ให้มันฆ่าเชื้อ ข้างนอกของผักอะค่ะ แล้วผักมันยังกรอบอยู่เลย แล้วเขาก็ถึงจะเอาน้ำเกลือ กับน้ำส้มใส่เล็กน้อย อร่อยนะพริก ผักดองของเขาเนี่ยกรอบอร่อย ไม่รู้ใส่พี่ชอบกิน นะคะ เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆเค็มเล็กๆน้อย แล้วสีสันเขายังแจ๋วอยู่เลยค่ะ สีสันเขาอะนะ ชอบมากเลยค่ะ แล้วในเขาเขามีที่หั่นแบบบางๆบางๆนะฮะ ไอ้ใบเบลดที่มันเป็น มีดอันใหญ่ๆอะนะคะ ก็หั่นบางๆไอ้ไอ้เนื้อพวกนี้ต้องกินบางๆนะคะหั่นหนาไม่อร่อย หั่นหนาไม่อร่อยค่ะ คืออันเนี้ยมันก็มีไอ้ไอ้ที่เขา ที่สารที่จะมารักษาเนื้อไว้ไม่ให้เน่าเนี่ย ก็คือเกลือ นะคะ เนี่ย พี่กินแล้วพี่สบายใจเขาไม่มี เขาไม่มีไนเตรตนะคะไนเตรตมันทำให้เป็นสารก่อมะเร็ง นะคะ เนี่ยค่ะพอหั่นพอหั่นบางๆอย่างนี้จำนวนที่เรากินมันก็น้อยอะค่ะ มันได้พื้นที่อย่างเดียวแต่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นเนื้อก้อนใหญ่ๆนะมันบางๆเนี่ยค่ะ เหมือนกระดาษเลยไหมเหมือนกระดาษเลยเนาะเนี่ยค่ะเขาเรียก prosciutto นะคะ prosciutto แบบ ราคาดีหน่อยนะคะถ้าเป็นมา Parma ham ก็ ถูกอีกนิดนึงอะไรเงี้ย อืม อืม สิ่งที่พี่ชอบกับการเดินทางไปรอบโลกนะก็คือไปกินอาหาร ของประเทศต่างๆ นี่ยังอยากไปกินอาหารเม็กซิกัน เพราะเขามีพริกมีอะไรเหมือนเรานะฮะ เขามีอะโวคาโดเขามี ช็อกโกแลตฮะ เขาทำอาหาร อาหารคาวด้วยช็อกโกแลต มากกว่าของเรา มันเหมือนแกงอะนะฮะแต่มันทำมาจากช็อกโกแลตนะฮะ เขาบอกอร่อยมาก อืม cacao เขาเรียก cacao นะฮะ ช็อกโกแลต เขามีพิธี ฉลอง ช็อกโกแลต มีร้องเพลงมีอะไรกันเยอะแยะเพราะ ช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูง อืม อืม ถ้าไปอิตาลี ก็ต้องไปกิน พาสต้า พิซซ่า Prosciutto อาหารเขามีชื่อที่ไม่เหมือนใครนะฮะ ไม่เหมือนใคร อาหารอิตาลีคล้ายๆจีนแต่ก็ไม่ใช่อีก มันมีอย่างอย่างพาสต้าก็มีลักษณะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน ไม่เหมือนนะคะซอสก็ไม่เหมือน อืม แล้วคนอิตาลีเนี่ยเขาไม่กินข้าวคนเดียว เขามีความรู้สึกกินข้าวคนเดียวมัน โดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> คนอิตาลีจะทำอาหารเผื่อเพื่อน มีปาร์ตี้กันในหมู่บ้านอะไรเงี้ย แล้วคนอิตาลีเนี่ยเขาก็ มันนิสัยชอบ ชอบพักผ่อน นะคะ เขาไม่ทำงานตลอดอะไรเงี้ยมีการพักผ่อนมี holiday อืม อืมอืมอืม อืม พี่มานี่พี่ชอบกิน melon มาก มี melon หลายชนิด มีแคนทาลูป มีแตงเหลือง ลูกลูกเหมือนลูกลูกรักบี้นะฮะแตงเหลือง มี แคนทาลูปมันมีสีส้มแล้วก็มีสีเขียวนะฮะ ชอบกิน แตงพวกนี้มันจะไม่ มันจะไม่สุกหน้าหนาว ที่ปลูกได้ที่ ต่างประเทศ แต่พอเข้าเขตหนาวมาปุ๊บ แตงจะหยุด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 สุกเลยค่ะ พี่ก็เลยต้องเอาไปเข้า ในห้องร้อนๆอ่ะ ห้องอุ่นๆอ่ะ ไว้สองสามวันก่อนจะกิน อืม เหมือน เหมือนมะม่วงอะค่ะ ต้องไปเอาเข้าห้องอุ่นไว้ สามสี่วัน จนเปลือกเริ่ม เหี่ยวเล็กน้อย จะหวาน ไม่งั้นมัน ถ้า ถ้ากินแบบ ซื้อมากินเลยมันจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อร่อยค่ะ อยากให้น้องได้ลองจริงเลย อืม Prosciutto อ่ะ เขาเรียก Prosciutto พี่ชอบกิน มีอยู่อย่างมีอยู่จานพาสต้าจานหนึ่ง ซึ่งคล้ายๆอาหาร อาหารจีนนะฮะ แต่เขาใส่ หอย ใส่หอยแครง ตัวน้อยๆอะนะฮะ ตัวแบนๆน้อยๆอะ ต้องมาสดๆนะฮะ ล้างอย่างดี แล้วก็มาทำ <coughs> ขออภัยค่ะ คือเขาก็มาใส่ olive oil ใช่ไหมฮะ ไม่ร้อนจัด ใส่กระเทียมเข้าไป พอกระเทียมหอมเขาก็ต้มพาสต้าสักสิบนาที สิบเอ็ดนาทีอะไรเงี้ย แล้วก็เอาหอยแครงใส่ หอยแครงไม่ใช่หอยแครง หอยแครงมันเป็นสีขาวๆ แบนๆ สวยๆ ไม่รู้จะจาม เสร็จแล้วก็ พอเอากระเทียมใส่น้ำมันใช่ไหมฮะ แล้วก็ทอด เขาคนอิงคนคนอิตาลีเขาไม่กินกระเทียมไหม้กรอบแบบของเรานะ เขาก็กินแค่กระเทียมแบบกลิ่นหอมออกมาแล้วก็ก็พอ มันยังขาวอยู่เลยนะ แล้วเขาก็ใส่ แคมเข้าไป ใส่เส้นสปาเกตตี้เข้าไปนะฮะ บางคนเขาก็ใส่ไวน์ ไวน์ขาว แต่พี่จุ๋มไม่ใส่ จุ๋มไม่กินไวน์ ไม่กินเหล้า เนี่ยค่ะ อร่อย กินแล้วก็ ถูกใจก็เลยเอาของอร่อยๆที่ชอบใจนะ ตอนเนี้ยมาอยู่ที่นี่นานมากแล้วค่ะ จะสามสิบ สามสิบเท่าไหร่สามสิบสี่ปีอะเข้ามาสามสิบสี่ปีอะ ก็มากินแล้วมันก็เลยติดอาหาร ที่นี่แล้วนะคะ แต่ก็ยังชอบใจกินน้ำพริกน้ำปลาอะไรพวกอะไรของคนไทยอยู่นะคะ ไม่ลืมอาหารไทยหรอกค่ะนะ แต่ว่าก็ขอให้น้องทุกคนมีความสุขนะ ลองหัดไปกิน melon กับ prosciutto ดีค่ะ ดูซิรสชาติเป็นยังไงชอบไหมนะคะพี่จุ๋มชอบ โอเคค่ะ แล้วเราเจอกันครั้งหน้าค่ะ พี่จุ๋มค่ะ Sopit Todhunter บ๊ายบายค่ะ